นี่เรากำลังจะเดินไปอีกฟากหนึ่งนะครับ
นี่เห็นไหม เรากำลังจะเดินไปพระที่นั่งอุดมวนาภรณ์เป็นพระที่นั่งองค์สุดท้ายซึ่งในหลวงรัชกาลที่หกทรงสร้างให้
อือฮึ
พระนางเจ้าสุวัฒนาและพระนางพระนาง เจ้าสุจริตสุดาพระมหนึ่งสองในพระมเหสีค่ะ
และพระองค์ไหนที่เป็นเสด็จพระราชมารดาของพระเพชรรัตน์ครับ
พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี
อ๋อครับ
เจ้าพระเพชรรัตน์นี่นี่คือพระที่นั่งอุดมวนาภรณ์นะคะ เออปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้เข้ามาหรอกเพราะว่า เออใช้เป็นที่ทำการของผอ.ศูนย์แพทย์พระมงกุฎเกล้า
อืม
วันนี้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะแขกที่เข้ามาชมเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้ดูแต่วันธรรมดาเราอาจจะมีโอกาสบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวพี่จะพยายามขอไปให้ได้นะคะเพราะพี่อยากให้เข้าไปดูข้างในด้วยความที่พระที่นั่งองค์เนี้ย ในหลวงรัชกาลที่หก ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ซื้อเลยเข้ามาใหม่เลยค่ะแต่เอาวัสดุต่างๆที่เหลือจากการสร้างพระราชวังสนามจันทร์เนี่ยมาใช้ที่นี่ ในระเบียบที่จะไปพาให้ดู จะเห็นว่าจะไม่ค่อยมีจะไม่ค่อยมีภาพอะไรที่อยู่ข้างบน
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ
โอ้แต่กระเบื้องครับโหเย็น
เราเราจะดูได้ตรงนี้นะคะนี่นี่คือเอ่อพื้นเนี่ยค่ะกระเบื้องพื้นเนี่ยเป็นวัสดุที่เหลือจากการที่สร้างพระราชวังสนามจันทร์ แล้วจะเห็นว่าข้างบนนี่จะไม่มีอะไรใช่ไหมคะแต่เวลาที่เราเปิดไฟเนี่ยเขาบอกว่าพื้นจากตรงเนี้ยจะกระทบขึ้นไปเป็นลายของเพดานได้เลย
ว้า ว
แล้วกระจกสองข้างเนี้ยค่ะ ลายดอกกุหลาบเนี่ยจะมีมาตั้งแต่สมัยนู้นเลย
อันนี้สร้างสร้างหลังจากนั้นกี่ปีครับ
สร้างหลังจากนั้นประวัติศาสตร์ไม่ได้บอกว่ากี่ปีนะคะไม่ได้บอกว่ากี่ปีแต่คิดว่าก็คงใกล้เคียงกันก็คงไม่ไม่ห่างกันเท่าไหร่
ไม่ได้บอกเลยใช่ไหมฮะ อืม
ลายนี้ถ่ายใกล้ๆเลยนะคะลายนี้จะเป็นการที่วาดลายลงไปในกระจกเลยแต่อย่าเพิ่งเข้าไปนะคะ นะคะ อายุเขาก็จะเท่ากับเท่ากับพระราชวังค่ะอายุการวาดแต่สีเนี่ยก็คงซีดไปตามกาลเวลาเพราะสมัยนู้นก็คงสีจะจะเข้มข้นอยู่เป็นดอกกุหลาบ
มัทนพาธา
จริงๆแล้วห้องที่ทำให้เกิดเรื่องวัฒนพาทานเป็นห้องนี้
เหรอครับ ความรักเหมือนโรคาบันดาลตาให้มืดมน
แล้วก็อะไรต่อ
จริงครับ
ไม่ยินและไม่ยนอุปสรรคค่ะใดๆเดี๋ยววันเดี๋ยวเราจะมีนิทรรศการนะคะแล้วจะมีการแถลงข่าวเนี่ยก็จะมีการเล่นเล่นละครเรื่องหัวใจนักรบ
ไม่ยินและไม่ยน ว้าว
นี่นะคะเห็นไหมคะเป็นทางเชื่อมต่อกัน
เดินกลับมาครับ
และที่ แล้วที่น้องไกลเห็นที่เป็นที่นกพิราบอยู่บนหลังคาสีส้มนั่นคือนั่นคือท่าเทียบเรือสมัยก่อนค่ะสมัยืก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็นคลองพญาไท
อ ม อ
คลองตอนืถ้าเราไม่พูดถึงมีตึกนู้นนะคะคลองจะประมาณเนี้ยจะตรงช่องแอร์เนี่ยจะเป็นคลองทั้งหมดเลยแล้วแล้วหัวเสือนะคะเวลาที่ฝนตกลงมาตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนท่อระบายน้ำเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะรางน้ำฝน
ม อืม
ฝนก็น้ำก็จะไหลจากป่าหัวเสือแล้วก็ลงสู่คลองพญาไท
ว้าว
เขาจะบอกว่าเป็นภาพที่สวยมาก
โอ้โห
นี่ค่ะถึงได้มีได้มีท่าเทียบเรือสำหรับพระมหากษัตริย์นะคะจะบางครั้งก็จะทรืงด้วยทรงเดินทางด้วยเรือแล้วก็จะต่อไปจนถึงสุดด้านหลังวังจะไปออกต่อจากคลองสามเสน
อ ม ก็ connect คลองเปรมประชากร
ถูก
ครับ เดินไปอีกฝั่งครับยิ่งใหญ่มากเหมือนกัน
เดินตอนนี้ เราเราอยู่เรากำลังเดินจากฝั่งตะวันออกเข้าสู่พระที่นั่งวิมานจักรีชั้นสองแล้วก็จะเดินไปฝั่งตะวันตกแต่ก่อนเราจะเดินไปฝั่งตะวันตกเราจะแวะที่ ห้องห้องหนึ่งซึ่งทำให้เกิดตำนานเรื่องมัทนะพาภา
อืมหัวใจ
เรา
เอ่อตำนานดอกกุหลาบครับ
เราจะเรียกว่าห้องสมเด็จอินหรือห้องกุหลาบค่ะ
กุหลาบ
ที่ที่เราเรียกห้องว่าห้องสมเด็จอินเพราะครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ประทับเป็นเป็นห้องพระบรรทมของสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สุจีหนึ่งในพระมเหสีของในหลวงรัชกาลที่หก
อืม แล้วท่านไม่ได้นอนด้วยกันเหรอครับ
คือ ก็คงจะมี
ทำไมต้องมีแยกห้อง
คือก็อาจจะเป็นด้วยประเพณีหรือเปล่าคะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามประเพณีจริงๆเนี่ยห้องส่วนเนี่ยจะเป็นส่วนของฝ่ายนอกของผู้ชายทั้งหมดจะไม่มีการสร้างให้พระมเหสีมาอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำแต่อาจจะเป็นว่าด้วยเป็นเป็นองค์ที่ทรงโปรด
อืม
อันนี้ตามที่ ตามที่คิดนะคะตามที่คิดเพราะว่าฝ่ายในฝ่ายนอกเนี่ยจะต้องแยกกันโดยโดยโดยดุษฎี
ครับ อืม ผ่านห้องปุ๊บ
ห้องส่ง